สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคน หลังหวยออกก็สิได้มาพบปะกับ แม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ช่องแม่ตุ๋ยอยู่ในขณะนี้ บ่ผิดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่ทันคล่อง อดสาฟังไปก่อนตามของเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็สิมาบรรยาย ว่ามี คลิปของผู้ใดเข้าแหน่อาจารย์ใดเข้าแหน่ มื้อวานนี้ผลปรากฏว่า รางวัลที่หนึ่งออก ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์หก สิหวังว่ามี เอฟ ซี บางคนอาจจะโชคดีอยู่เนาะค่ะเนาะบางคนก็อาจสิบ่โชคดี ผู้ใดโชคดีก็ ขอขอบ ขอดีใจนำเด้อค่ะผู้ใดโชคดีเมื่อวานนี้ก็ได้ แม่ตุ๋ยก็บ่โชคดี ซื้อฝันแรกพอดีแปดสอง พลาดแต้มหนึ่งจ้า ฝันแรกพอดีก็พลาดไปแต้มหนึ่งเด้อค่ะเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิมา บรรยายให้ฟังว่ามีคลิปของผู้ใดเข้าแน่ มีคลิปของผู้ใดเข้าแน่ มีคลิปของผู้ใดเข้าแน่ คลิปแรกก็ของ เป็นของแม่ไพ่ค่ะ แม่ไพ่เพิ่นให้หนึ่งหกศูนย์ จับคู่ให้ก็หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งศูนย์ผลว่าเขาผลปรากฏ เขาเลข เลขล่างเด้อค่ะหกศูนย์ คลิปที่สองก็ของแม่ไพ่อีกค่ะ คลิปที่สองก็ของแม่ไพ่ สองสองเก้าสองเก้าสองศูนย์ ผลปรากฏว่าออก เก้าสองให้สองเก้าออกเก้าสองถือว่าผลปรากฏว่าเข้าเด้อค่ะ แม่ไพ ต่อมาก็ของเป็นของแม่สาว เพิ่นให้ หนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งห้า หกห้า เลขที่บ้านเพิ่นจ้ะ อันอันที่สองก็คือฝันแรกหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ ออกข้างล่างศูนย์หก กลับหัวจ้ะเป็นเก้าศูนย์จ้ะ คลิปที่สามก็คือของ น้าจารย์ น้าจารย์ให้วิ่งหาวิ่งหก บน วิ่งล่างเก้า จับคู่กับหกสี่ห้าหกห้าสี่ห้าสี่ วิ่งล่างกับสี่เก้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้า สี่เจ็ด สี่แปดสี่ศูนย์ อันนี้เป็นของน้าจารย์สูตรคำนวณเพิ่นค่ะ ศูนย์เก้ากลับหัวก็เป็นศูนย์หกเป็น เลขท้ายสองตัวจ้ะ ก็ถือว่าเข้าเนาะจ้ะเพิ่นให้ศูนย์เก้าออกศูนย์หก อันนี้ก็ของเป็นของแม่เจ <coughs> แม่เจเพิ่นให้เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ มันปรากฏว่าออกศูนย์หกอันนี้เก้าศูนย์ก็ถือว่า เข้ากลับหัวจ้ะ อันนี้ก็แม่เพิ่น แม่เพิ่นเพิ่นฝันว่า หลวงพ่อมาบอก ให้ คู่เดียวจ้ะ เข้าตรงตรง เก้าสองหกสองเข้าแบบบ่ได้กลับแม่เพิ่นจ้ะเข้าเก้าสองจ้ะ อันนี้ก็ แม่ดลจ้ะ แม่ดลเพิ่น เพิ่นฝันว่า คนตายเอาไปเผาแล้ว รถคนตายเลยฮ้องขึ้น ทะเบียนรถแปดเก้าสอง สองเก้าแปดเก้าสองแปด เข้าทะเบียนรถจ้ะ อันนี้ก็แม่อ่อนศรี แม่อ่อนศรี เพิ่นให้บนสองศูนย์ แล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์หก เลขหลวงพ่อวัด วัดบ้านจ้ะ เข้าศูนย์หกล่างจ้ะ อันนี้ก็ของ แม่ปัน เสียงคนมาฮ้องบอก สองหกสองเก้าสองเจ็ด อัน ฝันสองเพิ่น สี่ห้าแปดห้าแปดสองฝันเห็นปู่จ้ะ เอาเขาอันที่ว่ามีคนมาฮ้องบอกสองหกสองเก้าสองเจ็ด เขาเก้าสองค่ะแม่ปันค่ะ อันนี้ก็พ่อบุญนำค่ะ พ่อบุญนำเพิ่นฝันว่า คนเอากล้วยมาให้สองหน่วย เก้าสองสองเก้า เก้าเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเก้า เลขต้นไม้เพิ่นก็เก้าห้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้า เขาเลขความฝันเพิ่นจ้ะ เก้าสอง พ่อบุญนำค่ะ อันนี้ก็คลิปที่สองโค้งสุดท้ายกับพ่อบุญนำคือเก่าจ้ะ เจ็ดห้าเก้าห้า อันนี้เลขต้นไม้เพิ่นเก้า ฝันแรกเจ็ดห้าเก้าห้าเก้าสอง ตัวกันก็ เก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้า เขาเก้าสองพ่อบุญนำ คลิปที่สองพ่อบุญนำเขาสองคลิป คลิปที่เขามีอยู่สิบสองคลิปค่ะ อันที่อันนี้ใกล้เคียงที่อ่านใกล้เคียงเลยค่ะคลิปที่เขาตรงๆมีอยู่สิบสองคลิปเด้อค่ะ อันนี้คลิปใกล้เคียง พ่อต้อย ให้สองแปด แปดสองสี่สอง แปดสองถือว่าใกล้เคียงค่ะ ออกเก้าสองให้แปดสองใกล้เคียงค่ะ อันนี้ก็ เลขแม่ค้าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามจ้ะ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ก็ เลขล่างออกศูนย์หกอันนี้เพิ่นให้ศูนย์ห้าก็ถือว่าใกล้เคียงค่ะ อันนี้ก็ แม่เขียวน้อย เพิ่นฝันว่าเพิ่น ขับรถสามีเพิ่นไปชนหลานเสียชีวิต ทะเบียนรถก็ สองแปดห้าหก จับให้ก็สองแปดห้า สองแปดห้า อายุหลานเพิ่นก็สองห้าพศเกิดสองห้าสี่สาม จับให้ก็หนึ่งหนึ่งสองห้าสองแปด เลขบนออกเก้าสองอันนี้ก็ สองแปดถือว่าใกล้เคียงค่ะแม่เขียวน้อยค่ะ นี่ก็หลวงตาวัดป่าเพิ่นว่าภูมิเจ้าที่มาฮ้องบอกสามคืนซ้อนเพิ่นว่าสามหกห้าศูนย์ห้าก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ มันออกศูนย์ห้าศูนย์หกอันนี้เลขหลวงตาวัดป่าเพิ่นให้ภูมิเจ้าที่มาฮ้องบอกศูนย์ห้าถือว่าใกล้เคียงค่ะ อันนี้ก็แม่อ่อนศรีแม่อ่อนศรีเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ใบห้าร้อยก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์มีอีกตัวหนึ่งเลขเพิ่นฝากมาบนสองศูนย์มันปรากฏว่าออกศูนย์หกอันนี้ห้าศูนย์ก็ถือว่าใกล้เคียงเด้อค่ะเลขแม่อ่อนศรีอันนี้ก็คลิปที่สองกับแม่อ่อนศรีอีกหลวงพ่อทางไกลให้ฝันว่าปิงจับขาเพิ่นก็ตีแปดห้าห้าแปดตัวกันก็จับขาสองขาตีสองแปดแปดเจ็ดเข้าเก้าสองถือว่าใกล้เคียงอันนี้หน้าหนิงเพิ่นให้เลขภูมิเจ้าที่มาบอกห้าหนึ่งห้าศูนย์ถือว่าใกล้เคียงค่ะอันนี้ก็แม่ลุยแม่ลุยเพิ่นให้สี่ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าศูนย์ถือว่าออกศูนย์หกถือว่าใกล้เคียงของแม่ลุยอันนี้ก็พ่อรีพ่อรีนี่เพิ่นฝันแรกเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันว่าเห็นเห็นปูนางจับอยู่หอยนี่ล่ะจ้ะเห็นปูสองตัวจับอยู่หอยก็ตีให้ห้าห้าแปดสองห้าแปดแปดสองห้าสองก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะจ้ะเลขฝันแรกพอลี่มันออกเก้าสองเพิ่นให้แปดสองจ้ะฝันแรกพอลี่เด้อค่ะเออคลิปที่ว่าใกล้เคียงมีเข้าอยู่สิบคลิปเด้อค่ะคลิปใกล้เคียงเข้าสิบคลิปอันที่ใกล้เคียง มื้อวานนี้หวังว่าคือสิมีผู้โชคดีหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่โชคดีก็ สู้ๆต่อไปจ้ะงวดหน้าเอาใหม่ ผู้ใดโชคดีก็ ขอดีใจด้วยเด้อค่ะ ว่าแม่ตุ๋ยก็บ่โชคดีดอก แม่ตุ๋ยก็นำแปดสองฝันแรกพอลี่ ซื้อบักหลาย แต่ว่าพลาดแต้มหนึ่งเสียดายค่ะ ถ้ามันออกแปดสองเมื่อวานนี้แม่ตุ๋ยก็ได้เฮคือกันจ้ะซื้อหลายบาทอยู่แปดสองพอลี่ กลับดันเป็น ออกเก้าสอง ข้างล่างแม่ตุ๋ยก็ซื้อศูนย์ห้าออกศูนย์หก เอ้อพลาดอย่างละแต้มจ้ะว่านนี่ก็ได้เสียดายงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ยอมแพ้งวดหน้าก็สิ สู้ต่อไปค่ะ ผู้ใดโชคดี อยากเป็นกำลังใจให้ คลิปใดที่เขาเจ้าบอกถูก ก็ติดต่อมาเบอร์โทรแม่ตุ๋ย ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ ผู้ใดมีน้ำใจที่ว่า ว่านนี่โชคดี อยาก โอนมาช่วยเหลือ คลิปใดที่เขาเจ้าบอกถูก ก็ยินดีรับเสมอเด้อค่ะ พอได้มีเขาเจ้า มีกำลังใจฝันให้เนาะค่ะเนาะ พอลี่มื้อวานก็พลาดไปแต้มหนึ่งเสียดายค่ะแปดสองออกเก้าสอง แบบบ่กลับเลยเพิ่นว่า ซื้อนำตัวละบักห้าร้อย วานนี้เสียดายค่ะแม่ตุ๋ยก็ได้ งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ งวดหน้าเอาใหม่สู้ๆต่อไปผู้ใดบ่โชคดีก็ได้ เว้าผิดประการใด อันใดเว้าบ่ถูกบ่นั่นก็ ขอโทษขออภัยหลายๆ หวังว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านก็สิ รับฟัง แม่ตุ๋ยอยู่ในขณะนี้ ก็สิว่าโอ้ยแม่ตุ๋ยเว้าบ่เก่ง บางคนก็คอมเมนต์มาว่า เว้าบ่คล่องเอ้าก็หัดใหม่เนาะค่ะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วแม่ตุ๋ยก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่ง ก็ก่อนอื่นก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ พองวดหน้าก็เอาใหม่เนาะค่ะสู้ๆต่อไป ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี งวดหน้าสู้ๆต่อไป สวัสดีค่ะ